สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับสปอยนะคะ วันนี้สปอยมีสินค้าของ Scrubbit ตัวใหม่นะคะ ที่จะมาบอกต่อกับเพื่อนๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะกับลิปเซรั่มสครับนั่นเอง มีให้เลือกทั้ง 3 กลิ่นเลยนะคะ มีทั้งนี่เลยค่ะ นี่เป็นคาราเมลแอปเปิลนั่นเอง ด้านล่างก็จะเป็นสครับคาราเมลเนาะแล้วข้างบนก็จะเป็นตัวลิปของแอปเปิลแล้วก็อันนี้ค่ะนี่เป็น Strawberry Peach ค่ะ ด้านล่างจะเป็นสครับสตรอเบอรี่นะและข้างล่างบนเป็นเนื้อครีมแบบกลิ่นพีชเอาไว้บำรุงนะคะ และตัวนี้เลยตัวด้านล่างอันนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นช็อกโกแลตนั่นเองและข้างบนก็จะเป็นกลิ่นมิ้นท์เพื่อให้ลมหายใจหอม <laughs> ไปเพื่อความบำรุงให้ผิวปากนะคะ ทุกสูตรก็เหมือนกันหมดนะคะ แต่แตกต่างที่กลิ่นและสีนั่นเอง มาเดี๋ยวสปอยจะลองสาธิตให้ดูนะคะ กับนี่ละสปอยจะสาธิตให้ดูนะคะ กับคาราเมลแอปเปิลนั่นเอง นี่เนื้อสครับเขาจะเป็นแบบนี้เลย แล้วแรกเราก็ ขัดขัดค่ะ สครับเขาไว้อย่างนี้ นอกจากจะช่วยสครับสิ่งที่มันเป็นปากแห้งริมฝีปากแห้งที่หลุดลอกนะคะ ก็ยังบำรุงให้เขานุ่มขึ้นด้วย หลังจากที่เราสครับไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็เช็ดสครับออกมาแล้วนี่ เมื่อกี้ริมฝีปากของสปอยทาลิปอยู่นะคะ ก็ออกสะอาดหมดจดเลย แล้วก็ที่มันเป็นรอยขุยๆที่แตกออกมา อันนี้ก็เนียนขึ้นนุ่มขึ้นแล้วนะคะสามารถสครับได้ทุกวันเลยไหมเอาไปสครับนะเป็นเม็ดน้ำตาลนะคะ เมื่อกี้ลองชิมแล้วก็จะหวานๆหน่อย หลังจากสครับไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทาครีมบำรุงกันนะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นแอปเปิลนะคะ สามารถทำได้ทุกวันเลย แต่บำรุงสามารถทาได้เช้าเย็นหรือว่าตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เห็นไหมแค่นี้เราก็จะได้ปากที่อิ่มอวบสุขภาพดีแล้วก็สวยน่ามองแล้วนะคะ แบบนี้เลย กับสครับบิทนะคะ